มีคนถามว่าเป็นความดันกินฟิลเกรทได้ไหมพี่นิดจากร้อยเจ็ดสิบนะเหลือประมาณร้อยสี่ร้อยร้อยสี่สิบได้ไหม นี่ยังไม่กินยาตอนนั้นเคยสูงสูงคือเท่าไหร่ ร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม คือแบบเรายังแบบว่าโอ้พี่นิดช่วยดูแลตัวเองหน่อยเถอะคือตอนนั้นเราเสียวแทนเลยอะนะแล้วเขาเป็นคนออกกำลังกายอะทุกคนยิ่งออกกำลังกายแล้วแบบคือแบบเนาะก็กังวลเนาะขอบคุณพี่นิดมากเลยอ่ะนั่นนี่ไงจากร้อยเจ็ดสิบร้อยสิบอะเหลือร้อยสี่สิบอะพี่นิดเอาทุกคนขอหัวใจให้พี่นิดหน่อยสุดยอดเลยแล้วพี่นิดนี่แบบ ดูแลภรรยาพี่อุ้มเนี่ยอย่างน้ำตาลพี่อุ้มอะค่ะ กินยาตามหมอจนเกือบต้องฉีดอินซูลินจนพี่อุ้มเริ่มแบบเอ้ยไม่เอาแล้วแล้วตอนนั้นเขาเคยเข้าโรงพยาบาลด้วยน้ำตาลสูงเขาทานสูตรฟิลเกรท สามเดือนใช่ไหมพี่นิดพี่อุ้มเนี่ยจากเท่าไหร่น้ำตาลเก้าเหลือเท่าไหร่เหลือหกจุดเก้าป่ะใช่ป่ะ น้ำตาลเก้าเหลือหกจุดเก้า จนปัจจุบันน่าจะน่าจะต่ำกว่านั้นเนาะจนหมอลดยาจำได้ว่าหมอลดยาว่าปัจจุบัน หกจุดสี่ เอาทุกคนปรบมือให้พี่นิดหน่อยเร็วสุดยอดเลยใครสนใจอยากรู้เทคนิคไปตามพี่นิดที่ช่องได้นะคะนี่โอ้จริงๆสุดยอดเลยผู้ชายความดันผู้หญิงเบาหวานซึ่งดีขึ้นแล้วทั้งคู่ทั้งคู่นะเป็นครอบครัวฟิลเกรทที่แท้ทรูของแท้แน่นอนนะคะจากเก้าเหลือ หกจุดสี่ หมอลดยา